ประธานองคมนตรีเปิดงาน KMITL Innovation Expo สองพันยี่สิบสาม โชว์ผลงานวิจัยและนวัตกรรมจากฝีมือคนไทยกว่า หนึ่งพัน ชิ้น พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดงาน KMITL Innovation Expo สองพันยี่สิบสาม มุ่งสู่โลกที่ยั่งยืนไปด้วยกัน World Towards Sustainability Together ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง หรือสจลพลเอกสุรยุทธ์กล่าวว่าการจัดงานครั้งนี้มุ่งหวังให้นักศึกษาเกิดการเรียนรู้และแลกเปลี่ยนทัศนคติทางวิชาการ ด้วยการนำเสนอผลงานวิจัย นวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์ ตลอดจนผลงานสร้างสรรค์ที่จะสามารถนำไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์ และนำไปใช้ประโยชน์ต่อสังคม รวมทั้งเผยแพร่ไปสู่สาธารณชน อย่างไรก็ตามในปัจจุบันท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของโลกและประเทศไทยกำลังเผชิญกับวิกฤตหลายๆด้าน ทั้งปัญหาสิ่งแวดล้อม สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบทั้งทางด้านสังคมและเศรษฐกิจ จากปัญหาที่เกิดขึ้น สจล.ได้ใช้วิกฤตนี้ให้เป็นโอกาส โดยผลักดันให้เกิดการพัฒนานวัตกรรมด้านต่างๆ
นวัตกรรมจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการพัฒนาประเทศ รัฐบาลจึงให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศด้วยนวัตกรรม โดยกำหนดยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี เพื่อให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีฐานนวัตกรรม เน้นการสร้างนักนวัตกร ซึ่งยุทธศาสตร์ดังกล่าว เป็นภารกิจอันสำคัญยิ่งของทางสถานศึกษา โดยมุ่งเน้นในการพัฒนาทรัพยากร บุคคล ทรัพยากร และองค์กรความรู้ด้านนวัตกรรม ที่สามารถขับเคลื่อนประเทศไทยที่จะไปสู่การแข่งขันในระดับโลกได้
ด้านรักษาการแทนอธิการบดีสจล.กล่าวว่า การจัดงานดังกล่าวเป็นการจัดงานครั้งแรกเพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้แลกเปลี่ยนความรู้ และเพื่อสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ในการนำผลงานไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์ หรือนำไปใช้ประโยชน์ ซึ่งภายในงานมีการนำนวัตกรรมและผลงานวิจัยระดับโลก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ชิ้น ที่เป็นฝีมือคนไทยมาจัดแสดง เพื่อสนับสนุนนวัตกรรมไทยสู่เวทีโลกโดยจะมีการจัดงานตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง